สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ็ม สีนวลแมวจรนะคะ กินเที่ยวเรื่องเดียวกันจ้า วันนี้เรามาทำเมนูหมูคั่วเกลืออีกแล้ว เมนูแสนอร่อย แสนธรรมดาธรรมดาแต่ว่าอร่อยระดับภัตตาคารนะคะ ทุกคนนี่ขั้นแรกเราก็ใช้หมูสามชั้นนะคะ ทุกคนถ้าเป็นหมูเนื้อแดงนี่มันจะแข็งเนาะเราทำหมูคั่วเกลือนะแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมเลย ใส่น้ำให้ท่วมแล้วก็ต้มให้แห้งไปเลยค่ะ ทุกคนค่ะต้มให้แห้งแล้วเดี๋ยวฟาร์มหมูสามชั้นน้ำมันเขาก็จะออกมาเองเนาะ ออกมาเองเราก็ใส่เกลือไม่ต้องเยอะนะทุกคนเดี๋ยวเค็มเนาะ ใส่เกลือนิดนึงถ้าเราชอบรสดีแล้วใส่รสดีไปนิดนึงกระเทียมด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็คั่วให้น้ำแห้งไปเลยเนาะให้น้ำมันมันออกมาเยอะๆ เพราะถ้าเราทำเป็นหมูทอดอ่ะส่วนใหญ่มันจะแข็งเนาะทุกคนเนาะเอ็มไม่ชอบจะชอบแบบว่าหมูคั่วเกลือลูกสาวอะไรเขาก็ชอบกัน เมนูนี้นะ3 โลก็ไม่พอนะทุกคน <laughs> เมนูแสนอร่อยค่ะ ทุกคนจ๋าเมนูแสนอร่อยมากๆ นี่เลยดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนะเดี๋ยวมันจะแห้งแล้วก็จะเหลืองนี่เห็นไหมเริ่มแล้วเริ่มแห้งไปแล้วทุกคนเริ่มแห้งแล้ว นี่คือน้ำมันออกมาแล้วนะ
อุ๊ย ฝนจะตกฟ้าร้องอ่ะวันนี้อ่ะ
แห้งแล้วก็น้ำมันออกมาแล้ว นี่ สีเริ่มสวยแล้ว ทำเมนูนี้ต้องระวังนะคะ ทุกคนมันจะกระเด็นกระดอน มันจะปะทุใส่เรา เป็นแผลเป็นนี่คือยาวนานเลยนะทุกคนกว่าจะรักษาหายนะไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะหมูสามชั้นคั่วเกลือเนี่ย ได้ดีเราต้องใช้ฝาปิดเนาะทุกคนเนาะใช้ฝาปิด น้ำมันนี่เอามาทอดไข่ทำกับข้าวทำอะไรพวกนี้อร่อยนะทุกคนน้ำมันจากมันหมูนะจะอร่อยมากๆเลย โอ้ย ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะคะ ทุกคนเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วทุกคนเห็นน้ำมันออกมาไหมคะทุกคนนี่ดู
แต่ถ้าแบบนั้นน่ะหมูอะไรมันจะไม่ติดกระทะดี
น่ากิน <laughs> แต่ดูน้ำมันนะคะทุกคนดูน้ำมันเยอะมากน้ำมันออกเยอะมากๆทุกคนเยอะจริงๆ เยอะสุดๆไปเลย เยอะจริงๆนะทุกคนดูสีน้ำมัน ถ้าเราไม่ต้มทุกคนมันจะแข็งเนาะแต่ถ้าเราต้มอ่ะหมูมันจะนุ่ม นุ่มเหนียวหนึบนิ่ม ต้องพูดอย่างนี้มันมีพร้อมอยู่ในตัวเลยนะทุกคน ความที่มันอร่อยเนาะ <laughs> ความที่มันอร่อย3 โลก็ไม่บอก ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เอ้ยธรรมดาธรรมดา เมนูที่แสนธรรมดาธรรมดา ใครเห็นใครก็ชอบนะทุกคนเนาะเมนูนี้เนาะ นี่เราใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะทุกคนกระเทียมเนาะ ใส่กระเทียมลงไปแล้ว เดี๋ยวเหลืองเราก็ยกได้แล้วนะคะเพื่อนๆเหลืองเราก็ยกได้แล้ว มันจะเริ่มค่อยๆเหลืองทีละนิดทีละนิดนะเพื่อนๆค่อยๆเหลืองทีละนิด นี่ใกล้แล้วทุกคนใกล้ได้แล้วนะ แล้วความอร่อยระดับภัตตาคาร ยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เอ็มด้วยนะคะทุกคนเมนูนี้เมนูหมูคั่วเกลือจ้า ใครเห็นใครก็ชอบนะคะทุกคนเมนูนี้นี่เหลืองอร่ามแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมไปทำทานกันนะคะทุกคนอย่าลืมเมนูนี้อุ้ยได้ข้าวเหนียวได้น้ำพริกนะโอ้โหอร่อยทุกคนขอบอกเลยว่าฟินนี่เป็นไงคะทุกคน คั่วตั้งเยอะเหลือแค่นี้แหละทุกคน <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย